อะ
ใครเล่นอะไรโยนเหรอ
โยนเขาตั้งขวดเหล้าไว้อะแล้วต่อยก็เซเข้ามาที่เตียงก็ดกแล้วก็ออกไป บอกเขาได้มีมุกอะไรอะเหมือนเล่นเหมือนห่วงอะ สวัสดีครับฝากระบบตูมด้วยนะครับ ให้ความลับ อ่านไม่ทัน ใส่เขียวตัวเดียว อ่อน
ไม่ได้เปลี่ยนชุดเลยเหรอ
เฮ้ย ช่วงแรกอ่ะ
แล้วคือเปลี่ยนชุดมาห้อมเลยเหรอ
อืม น้ำออกแขกสีอะไร ขอบคุณครับ สวัสดีครับทุกคนผมเป็นไลฟ์ในเพจดีกว่าไหมอ่ะทุกคนใครที่อยู่ในนี้อยากตรงตรงผมก่อนนะ ฝากระบบตุงด้วยนะครับทุกคน พี่จุ๊บแจงสวัสดีครับ สวัสดีครับ ยังไม่มีคนประเดิมเลยนะ มีเล่นเรื่องใหม่ ตุงแล้วค่ะ ขอบคุณครับพี่นิกขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆครับพี่นิก support น้องทุกวัน ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจนะครับ ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ700 คน คนละ1แชร์ น้อง ปักหมุด
กราบสวัสดีนะครับ
อ้าว
มิตรรักนักชมท่านที่เคารพ
ทำไมอ่ะ
คืนนี้เป็นคืนที่สองของทีมงานการแสดงนะครับหวังแรงเชียร์และแรงใจ นะครับมานั่งประดับเกียรติแรงเชียร์แรงใจให้กับเราชาวคณะ รุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีครับและวันที่ 7นี้นะครับ ไปพบกันที่วัดเกตสโมสรนะครับเขตอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรา นะครับ เอาละครับณช่วงโอกาสนี้ทีมงานการแสดงจากพระเอกรุ่งฟ้าพระเอกกฤษฎาบารมี และสาวน้อยมหัศจรรย์ขวัญใจมหาชนคนของคุณ น้องนุ่นเนตรชนกเพชรวิเชียร ร่วมบรรเลงโดยยักษ์ใหญ่ใจ เจ โดยอาจารย์อารมณ์ไทยบรรเลงแห่งอัมพวา
ถูกยังครับ
แสงสีเสียงปัญญากรุ๊ปไลท์แอนด์ซาว บันทึกการแสดงสดโดยยิ้มใหญ่สตูดิโอ เราจะนำเพลงโหมโรงหรือสาธุการ เพื่อเป็นนักสัญญาณแห่งการแสดงด้านหน้าเวทีณ บัดนี้
ขอบคุณ10ใบครับขอบคุณ3ใบครับ ครับทุกคนลุยได้เลยนะ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ลองเข้าไปดูในเพจหน่อยดิ เพจอ่ะ
โน รา
อ้าว
กราบก้ม พระนม
ยังปักหมุดผิดอยู่เลยอ่ะ
ไหว้ ครูมอนที่อยู่ไกล ในห้องสา
หนูปักหมุดถูกหรือยังครับ
ผู้ไม่เกรงว่า
ปักไป
ที่ลือชา
โอเค ปักผิด
ส่งเสียงภาษา
ขอบคุณหนึ่งใบครับ
พวกเรา
อ่ะโอเคอันนี้แหละ
มาตรฐานลิเกไทย รุ่งฟ้ากฤษฎาบารมี เนตรชนกเพชรวิเชียร ยักษ์ใหญ่ใจแอนเจ
FC จากฝั่งลาวขอบคุณครับ
มารถไปบริเวณแห่งอัมพวา
โอเคครับขอบคุณครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ จากลาวขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
พนมธรรม นมัสการ คุณเครือเอก สิโรเวพระองค์
เสร็จแล้วครับ
บังค ม
พร้อม
ครูปัญจ สิงคร
ทุกคนครับฝากระบบจบด้วยนะครับ
เท พ พระไทย ซึ่ง เป็นครูผู้บรรยายบทเสภา อีกทั้งคู่พระประโก เทวฤทธิ์ ผู้สิงสถิตอยู่บนห่วงพระวิหาร อันเกตศักดิ์สิทธิ์ เรื่องฤทธา โปรดจงมาดลช่วยอำนวย ชัยสาธุก่อนโอ้เย่โอ้เย่โอ้เย่
ขอบคุณครับขอบคุณหนึ่งเฮานะครับ ขอบคุณครับฝากกดแชร์ด้วยนะครับทุกคน หนึ่งเฮาขอบคุณครับ โอ้สวัสดี900คนครับ สวัสดีทั้ง900คนนะครับ ขอเบอร์บัญชี นี่เลยครับ ที่ปักหมุดไว้ข้างล่างนี้เลยครับ เป็นธนาคารทหารไทยนะครับ ข้างล่างนี้เลยครับ ที่ปักหมุดไว้เลยครับ คุณ วิภารัตน์นะครับ ฝากด้วยนะครับ